สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักและความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์ในการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle Princess of Tarot ชะตาชีวิตลิขิตรักนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ก็จะมาทำนายดวงว่าค่ำคืนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้เนาะเขาบอกว่า แม้คุณกับเขาจะไม่ได้คุยกัน หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะจบไปแล้ว หรือว่าห่างกันไปแล้วเนี่ย เขาคิดว่ามันน่าจะจบจริงๆแล้วนะคะ แต่เขาคิดว่าบางทีอ่ะ ก็เพราะคุณและเขามีความอยากจะเอาชนะกัน อาจจะผิดที่ตัวเขาด้วยก็ได้ ที่เขาไม่ยอมระงับอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์โกรธของตัวเอง เขาอาจจะต่อว่าต่อขานคุณ หรือว่าโมโหร้ายใส่คุณ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาได้รับผลกรรมตรงนั้นแล้วนะ เขาเสียใจจริงๆ ที่เขาเดินออกจากคุณมา แล้วก็เคยไม่ชัดเจนกับคุณ เก็บคุณเป็นคนในความลับ ไม่เคยเปิดเผยสถานะ คุยกับคุณมาตั้งนานนะ แต่ทำไมเขาถึงทำตัวไม่ดี ทำตัวแย่ๆใส่คุณอะ มามาหายหาย ทำนิสัยไม่ดี ทั้งๆที่รักคุณอยู่ ทั้งๆที่อยากจะได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทั้งๆที่เขาก็มีโอกาส แต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมรักษาคุณไว้ ดูทุกวันนี้สิ คุณมีทุกอย่างเลย คุณเปลี่ยนไป คุณทั้งสวย คุณทั้งเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่มันเสียอย่างเดียวนะ คุณไม่ได้รักเขาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาสนั้นอีกแล้วด้วย เขาคิดนะ คิดอยากจะกลับมา คิดอยากจะกลับมาขอโอกาส แต่ว่า คุณอาจจะไม่ให้โอกาสนั้นกับเขาอีกแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำตัวไม่ดีกับคุณ บางทีเขาก็อยากจะพิมพ์ข้อความส่งข้อความมาหาคุณนะ แต่ด้วยความที่ เขาก็รักตัวเองอะ เพราะว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว ก็เลยทำให้ เขาไม่สามารถที่จะ ทำอย่างที่เขาคิดได้ เขารู้ว่า พรหมลิขิตอะ นำเขาให้มาเจอคุณตอนนั้น แต่ว่า เขากลับเป็นคนที่ ปิดกั้นตัวเขาเอง ปฏิเสธพรหมลิขิต แล้วก็ไปมองคนอื่น ไปมองความสัมพันธ์อื่น เพราะว่าความใจร้อน เพราะว่าความมั่นใจ เพราะว่าเขาคิดว่าเขา มีโอกาสที่จะเลือกสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าคุณได้ แต่ว่า พอเขา ได้ปฏิเสธคุณไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเลือก มันกลับ เป็น สิ่งที่ไม่ใช่อ่ะ เขาไม่มีความสุข เขาเลือกคนที่ไม่ใช่ เลือกคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต แต่ว่า ทั้งๆที่เขามีโอกาส เลือกสิ่งที่ดีแล้ว บางทีอ่ะ เขาบอกว่าเขาโทษคนอื่นนะ คนอื่นอ่ะมีส่วน อาจจะเป็น สิ่งแวดล้อมด้วย สังคมด้วย ระยะทางก็เป็นปัญหาด้วย หรือว่า บางทีการคุยกับคุณ คุณอาจจะ คุยกับเขานานเกินไป เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามมาก เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคุณ แม้ว่าเขาจะ รักคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ไม่อยากจะเหนื่อย เขาก็เลยเลือกเอา ความสุขที่มันอยู่ใกล้ๆ เขาเลือกเอาความสัมพันธ์ที่มันง่ายๆ ความสัมพันธ์ที่แบบเขาไม่ต้องทุ่มเทอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้ว ความมักง่ายของเขา ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาเลือก มันทำให้เขาไม่มีความสุข มันทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน จนสุดท้าย เขาต้องเลิกจบกับความสัมพันธ์นั้นไปอ่ะ เขาต้องเลิกกับคนนั้นอ่ะ คนที่เขาเลือก สุดท้ายตอนนี้ เขาบอกว่า เขาอยู่คนเดียวนะ เขาไม่มีใคร แต่ เขามานั่งคิดอีกทีนึงเหมือนกับ เขายังคิดถึงคุณอ่ะ เขายังรักคุณ เขาอยากจะกลับมา มอบความรัก กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า เหมือนกับ คุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะ คุณไม่ได้รู้สึก รักเขาเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจทำให้คุณ เหมือนกับว่าคุณไม่ได้คาดหวังกับเขาแล้ว คุณมีกำแพงคุณตั้งดาบใส่เขา เขารับรู้ ถึงการที่แบบว่าคุณปฏิเสธความรักคุณอาจจะไม่เปิดใจให้ใครแล้วก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณอยู่กับงานของคุณอยู่กับเงินของคุณ คุณอาจจะไม่เปิดใจ เพราะว่า อาจจะเป็นที่เขา ที่เป็นต้นเหตุ ที่เป็นสาเหตุทำให้คุณเจ็บ จนคุณไม่กล้าที่จะเปิดโอกาส ให้ตัวคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัวเขาอ่ะอยากจะกลับมาดูแลคุณนะ อยากจะมา เป็นแฟนคุณอีกครั้งหนึ่งขอเป็นแฟนคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แต่ว่า โอกาสนั้น คุณจะให้เขาไหม มันเหมือนกับว่าตัวเขาไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่า มันยัง ดูไม่มีหนทางเลย เพราะว่าเขาเป็นคนผิดเขาเป็นคนที่ ทำลายความรักทำลายความเชื่อมั่นทำลายความ ที่แบบคาดหวัง ที่คุณเคยมีกับเขาอ่ะ เพราะว่าเขาตัดสินใจผิด สุดท้ายแล้วเขากลับเป็นคนที่ ทำลายความรักที่เขามีต่อคุณ ทำลายความจริงใจ ทำลายรักแท้ ทั้งๆที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ แต่ตอนนี้เวลานี้เขามองว่าคุณน่าจะ สร้าง ความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองแล้วคุณมีทุกอย่างแล้วอ่ะ คุณอาจจะไม่ อยากให้เขาเข้าไปในชีวิตของคุณเลยก็ได้ แต่ว่ายังไงเขาก็ยังรักคุณเสมอนะ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้แต่เขาก็ภาวนา ขอให้คุณ ได้เจอคนดีๆ ขอให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ ขอให้คุณ เจอความรักครั้งใหม่แล้วเขาจะ คอย เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ คอยให้กำลังใจคุณ คอยอยู่เคียงข้างคุณคอยส่งกำลังใจให้คุณแต่ว่า คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาอะ เสียใจแค่ไหน ที่ได้ เลือกสิ่งที่ผิดให้กับตัวเขาเอง เขาคิดว่าสักวันหนึ่งนะ เขาจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ได้หลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกผิดที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขาคิดว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่ เป็นคนรักกัน เขาก็คงได้เพียงแค่รอปาฏิหาริย์ให้มันเกิดขึ้น ลัคนาราศีของคุณว่าและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Scorpio ราศีพิจิกนะคะ Libra ราศีตุล Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ชาวธาตุดิน ยูเรนัส ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม วันที่เกิดของคุณแล้วคะเป็นวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 19 แล้วก็วันที่ 20 ค่ะ ก็เป็นคลิป random นะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เขาส่งมาบอกเล่า ให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังรอคอยคุณเสมอนะคะ ยังรอคอยปาฏิหาริย์ให้มันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายนะคะ ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ว่าคนคนนี้นะคะที่เขากลับมาขอโอกาสคุณมาเป็นคนรักใหม่ของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์เก่าเนี่ย คุณจะยอมให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้สมรักสมหวังนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ